นมัสการพระคุณเจ้าโยมยืนหนอเวลาจะสงบหรือใกล้จะครบเวลาปฏิบัติจะมีการวูบหรือเวียนศีรษะจะเป็นลม จึงกำหนดนั่งก่อนครบเวลาค่ะจะมีอาการบ่อยครั้งเวลายืนหนอเอานั่งเลยนั่งเลย ถ้าจะเป็นลมจะล้มอย่าล้ม ต้องหายใจช้าๆ บางทียืนหนอลากยาวไปมัน มันเกินกำลังที่เราจะเหมือนกับ การหายใจเราไม่ปฏิปต่อ แต่การการกำหนดยืนหนอไม่เกี่ยวกับลมหายใจเป็นความคิด นะ ยืนโยมหายใจเข้าไปอั้นคือมันจะอั้นให้บางคนก็อั้นหายใจอั้นลมเพื่อเพื่อกำหนดยืนให้สุด นะแต่ถ้าโยมไม่เคยลากยาวเนี่ยมันก็จะเวียนหัว นะโยมไปช้าๆแล้วก็พักแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ค่อยหนอต่อไป ให้ได้จังหวะให้จังหวะเนี่ยจากนี่ถึงนี่ นะ สบายๆคือคือถึงโยมจะอั้นลม กั้นลม ก็ให้ระดับสบายเอาตัวรู้เท่านั้น นะเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เพ่งอะไรอย่างหนึ่งแล้วดูลมหายใจด้วยอีกอย่าง มันไปด้วยกันไม่ได้ แต่นั่นมันแค่คิดเหมือนโยมคิดอะไรมันหายใจก็หายใจไม่ดูไม่ดูลมหายใจ โยมนั่งคิดอะไรปล่อยอารมณ์เรื่อยเปื่อยเนี่ยมันก็หายใจอยู่แล้ว โยมก็ไม่เครียด แต่การที่เราเพ่งอย่างเงี้ยมันจะเครียด มันตึงเครียดมันก็เลยทำให้ลม ลมหายใจมันมันสะดุด มันโยมก็พอเพ่งสักพักมันก็จะเวียนหัว วิธีแก้ก็คือยืนพักหน่อย หายใจเข้าหายใจออกไม่ต้องรีบ พอพร้อมก็หนอ ใจเย็นๆโยมจะเป็นคนใจเย็นโดยไม่ใจร้อน นะ กราบขอบพระคุณพระครูเมตตาไม่ทราบโยมจะกำหนดให้ครบเวลาปฏิบัติแต่เกรงจะเป็นลม และอีกข้อหนึ่งโยมเกรงจะเสียสัจจะ หากกำหนดนั่งก่อนเวลาครบบัลลังก์เจ้าค่ะจะเป็นบ่อยครั้ง บ่อยครั้งเวลาจะสงบ โยมก็หยุดนิดนึงถ้าจะล้มหยุดนิดนึง ดูที่ว่ามันมันล้มจริงไหม บางทีเวียนหัวมันเกี่ยวกับอายุด้วยนะ เกี่ยวกับโรคประจำตัวความดันหรืออะไรพวกนี้ด้วย นะโยมก็ ถ้าเผื่อ อย่างเงี้ยมันมีอย่างนี้ทุกครั้ง แก้ง่ายๆคือโยมลดเวลาลงมา สมมุติสิบนาทีก่อนที่จะเป็นอย่างเงี้ยโยมลองลดลงมาสักห้านาที ครึ่งครึ่ง สู้ครึ่งหนึ่งผ่อนครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องไปตึง คือให้มันผ่านอาการเวียนหัวจนคุ้นแล้วเนี่ย แล้วโยมค่อยเพิ่มเวลาใหม่ นะประยุกต์ประยุกต์เอา เดี๋ยวโยมไปได้นะ ลดเวลาลงมานิดนึง เพื่อเพื่อให้มันไม่ตึงไป อยากทราบว่าในระหว่างที่เดินหรือนั่งจง เดินจงกรมนอกจาก พองหนอยุบหนอแล้วยังสามารถสวดมนต์ในใจได้ด้วยไหมครับ ถ้าสวดมนต์ในใจเนี่ย ก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่ว่าเวทนาเปลี่ยนเปลี่ยนมาหาตัวอื่นทำคิดเนี่ย เล็บขนเล็บฟันหนังเนี่ยเรื่องเดียวกัน เคลียร์เวทนา ดีไหมไม่ดี เพราะเรากำลัง สร้างโลกเสมือนดู เพื่อจะหนีจากโลกจริง นะ มันก็จะติด แล้วพวกนี้พอนั่งตั้งโลกเสมือนมันจะเป็นนิมิตนิมิตจะขึ้นมาเยอะ เราจะเห็นนิมิตคืออยู่ในโลกเสมือน พอกลับมาอยู่ในโลกความจริงแล้วหงุดหงิดโลกความจริงมันโหด นะมันมันมันโหดมันมีแต่เวทนา ก็อย่าไปอยู่ในโลกเสมือน เนี่ยไอ้สิ่งที่อาตมาเข้าใจหลวงพ่อเลยไม่ได้ คำว่าตายเป็นตายนี่คืออย่าไปติดโลกเสมือน นะ นั่นแหละอยู่กับโลกความจริงอย่าไม่งั้นติดแล้วก็จะติดไปก็จะเพี้ยน ถ้าคนอ่อนไหวนี่เพี้ยนเลยนะ เพราะโลกเสมือนมันมีความสุขมากกว่า กว่าโลกเป็นจริงนะ สวดมนต์นี่ก็ สวดก็สวดทำเป็นเรื่องๆใช้คำนี้ว่ากรรมฐานคือทำเป็นเรื่องๆ นะกรรมคือการกระทำฐานอยู่เกาะกับการกระทำอย่าทำหลายเรื่องพร้อมกัน เราจะไม่ได้เห็นจริงว่าไอ้นี่เสียงไอ้นี่กลิ่นไอ้นี่โกรธไอ้นี่อะไรคืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะ แล้วเราจะได้เรียนรู้ว่า จุดอ่อนเราอยู่ที่ เวลาอารมณ์ไหนมากระทบแล้วตรงนั้นเป็นจุดรั่วของเรามากที่สุด และโยมจะขยายผลไปถึงเห็นกิเลสตัวเอง อย่างสมมุติตัวโกรธเนี่ยเป็นจุดที่จุดอ่อนที่เราถูกกระทบไม่ได้เลยเราจะโกรธง่าย และเราจะเห็นกิเลสตัวเองก็คือพฤติกรรมเวลาเราโกรธแล้วเป็นยังไง ปากว่ามือถึงไปเลยไม่สนนาอินนาผมนั้นนั่นนั่นแหละ โยมจะเห็นกิเลสตัวเองพฤติกรรมตัวเองเลย อาตมาเข้าใจหลวงพ่ออย่าดูเพียวๆเลย มันจะได้เห็นกิเลสตัวเองแล้วมันจะได้แก้ตรงจุด ที่ทำมาสามสิบปีคือเข้าใจเรื่องนี้ เข้าใจยัง อย่าไปตั้งโลกเสมือนจิตเสมือน ของจริงมันจะได้แก้นิสัยตัวจริงของเรา แก้กิเลสจริงๆตรงๆของเรานะ